ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ การรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ครับ ก็จะขอเริ่มด้วยในเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ถ้าจากการติดตามแผนที่สภาพภูมิอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความกดอากาศสูง แล้วก็มวลอากาศเย็นเนี่ยจะแผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับ แล้วก็ทะเลจีนใต้เนี่ยมีอุณหภูมิเนี่ยลดลงนะครับ สำหรับในส่วนของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ปกคลุมอ่าวไทยนะครับ และก็ภาคใต้ตอนนี้ครับ ก็มีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในระยะนี้นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ จะเห็นได้ว่าจากการติดตามสถานการณ์ฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะครับ อยู่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยได้แก่เป็นพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ฝนนะครับ ในพื้นที่ภาคใต้กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนสำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งประเทศนะครับ สามสิบห้า แห่งนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีปริมาณน้ำทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุของน้ำ ปริมาณน้ำเก็บกักทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็สามารถเพียงพอสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดสรรน้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ได้นะครับ แต่ก็จะอาจจะมีในพื้นที่บางพื้นที่อย่างเช่นในพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ที่อาจจะต้องมีการใช้น้ำอย่างระมัดระวังนะครับ ซึ่งมีปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์ ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ ส่วนในลุ่มเจ้าพระยาเองนะครับ สี่เขื่อนหลักนะครับ เขื่อนภูมิพล สิริกิติ์ แควน้อย แล้วก็เขื่อนป่าสักนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีน้ำใช้การเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีกสามร้อย กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังมีปริมาณน้ำเนี่ยไหลลงเขื่อนนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยประมาณ สามสิบสาม ล้านโดยประมาณนะครับ ก็มีการระบายน้ำในกิจกรรมต่างๆออกไป อย่างเช่นอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศเรื่องของการเกษตรต่างๆนะครับ ครับ สำหรับสถานการณ์แนวโน้ม ปริมาณน้ำท่าในลำน้ำสายหลักของทั้งประเทศนะครับ ใน ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จากสถานีตรวจวัดของกรมชลประทานเองนะครับ ก็พบว่าปริมาณน้ำ ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำนะครับ แล้วก็จะมีแค่บริเวณ ริมแม่น้ำท่าจีนเองนะครับ ที่มี น้ำล้นตลิ่งนะครับตามการขึ้นลงของน้ำทะเลนะครับรวมถึงในช่วงระยะนี้นะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับก็จะมีน้ำทะเลหนุนสูงนะครับก็อาจจะทำให้กระทบกับบริเวณพื้นที่ที่เป็นแนวคันกั้นน้ำบริเวณที่ไม่มีแนวแนวป้องกันถาวรนะครับอย่างเป็นแนวฟันหลอนะครับก็จะกระทบในเขตพื้นที่สมุทรปราการนนทบุรีปทุมสมุทรสาครนะครับนครปฐมแล้วก็สมุทรสงครามนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับทั้งประเทศแล้วก็ในลุ่มเจ้าพระยานะครับ ในทั้งประเทศนะครับกรมชลประทานเองเราก็มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำนะครับตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับจนถึงสิ้นฤดูแล้งสามสิบเมษายนนะครับปีหกแปดนะครับก็จะบริหารจัดการน้ำแบบหกบวกสามเดือนนะครับก็คือหกเดือนฤดูแล้งนะครับแล้วก็อีกสามเดือนนะครับตั้งแต่สิ้นฤดูแล้งนะครับช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่ฝนทิ้งช่วงนะครับ เราก็จะวางแผนจัดสรรน้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับโดยจะสำรองน้ำในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีกแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะแยกเป็นกิจกรรมต่างๆทั้งอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศเกษตรกรรมแล้วก็ อุตสาหกรรมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะจัดสรรน้ำไปแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จากแผนที่วางไว้นะครับ แล้วก็มีการวางแผนในการเพาะปลูกข้าวทั้งประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบจุดศูนย์สอง ล้านไร่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการเพาะปลูกไปแล้วประมาณ ห้าแสน กว่าไร่นะครับหรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในลุ่มเจ้าพระยาเองนะครับเราก็จะมีการวางแผนไว้อยู่ที่ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็สำรองน้ำไว้ช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับโดยจะจัดสรรน้ำไปแล้วนะครับที่ประมาณ สองร้อยหกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จากแผนที่เราวางไว้นะครับ มีการเพาะปลูกวางแผนเพาะปลูกนาปังนะครับในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เจ็ด ล้านไร่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเพาะปลูกไปแล้วประมาณ ห้าแสน กว่าไร่นะครับหรือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ครับจากประกาศของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะให้มีการเฝ้าระวังในเรื่องของเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับและโดยเฉพาะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นี้นะครับอาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับ สำหรับสถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยทั้งสี่แห่งนะครับ แก่งกระจาน ปรานบุรี ราชประภา บางลางเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่จะสามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำที่จะตก เหนือเขื่อนนะครับ อีกได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ แล้วก็เราก็จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมนะครับหรือเกณฑ์ รูเคิร์ฟนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่ภาคใต้ สี่สิบสอง แห่งนะครับก็พบว่ามีอ่างที่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับกรมชลประทานเองก็ได้ดำเนินการนะครับพร่องน้ำออกจากอ่างนะครับมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเพื่อที่จะให้มีพื้นที่เนี่ยที่สามารถรองรับน้ำได้แล้วก็สามารถจะบริหารจัดการแล้วก็ให้สอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่ด้านท้ายน้ำเพื่อที่จะให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ภาคใต้จากสถานีตรวจวัดของกรมชลประทานนะครับก็ปัจจุบันนี้ยังไม่พบน้ำล้นตลิ่งนะครับ ครับสำหรับกรมชลประทานก็ขอรายงานสถานการณ์ประจำวัน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ